แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ร้อนเหมือนกันที่ชายแดน
ใช่ค่ะสำหรับสถานการณ์ปลายด้ามขวานนะคะ ปรากฏว่าทางด้านนายกมลศักดิ์สมาชิกผู้แทนราษฎรเขต ห้า จังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็ได้มีการเอ่อเดินทางนะคะไปร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่ผู้บัญชาการตำรวจรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียเข้ารับตำแหน่งค่ะ พร้อมกับมีการประสานความร่วมมือระหว่างชายแดนไทยกับมาเลเซียด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้ทาง Dailynews ก็มีการรายงานข่าวว่าวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ ทางด้านมาเลเซียเนี่ยจะมีการปิดทางเข้าออกชายแดนท่าข้ามที่ผิดกฎหมายอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นทางบกแล้วก็ทางน้ำ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีประชาชนเนี่ยสะท้อนความเดือดร้อนแล้วก็ผลกระทบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการค้าชายแดน เรื่องของนักเรียนและผู้นำศาสนาค่ะที่ต้องเดินทางไปทำการเรียนการสอนที่ประเทศมาเลเซียทุกวันซึ่งเบื้องต้นนะคะก็ได้มีการวางแผนเปิดที่พักชั่วคราวให้กับนักเรียนคนไทยที่ได้รับผลกระทบค่ะ โดยมีการร่วมหารือกับผู้ปกครองนักเรียน ส่วนเรื่องของผู้นำศาสนาที่ต้องเดินทางเข้าไปสอนหนังสือในประเทศมาเลเซียนะคะ ก็มีการขอให้ส่งรายชื่อให้เจ้าหน้าที่ เพื่อวางแผนในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับบุคคลกลุ่มนี้ แล้วก็มีการเตรียมที่จะเปิดด่านชายแดน จากเดิมค่ะจะเปิดเวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของมาเลเซีย ซึ่งก็ตรงกับเวลา หกนาฬิกาของไทย ก็จะปรับมาเป็นเวลา หกนาฬิกาตามเวลาของมาเลเซียค่ะ ซึ่งก็จะตรงกับตีห้าของประเทศไทยค่ะ ส่วนแผนระยะยาวนะคะ ทางด้านนายกมลศักดิ์กล่าวว่าก็จะมีความเห็นร่วมกันว่าจะมีการนำเรียนให้รัฐมนตรีของไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของประเทศมาเลเซียมาร่วมกันพิจารณาให้มีการพบปะพูดคุยกันในระดับกระทรวง เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดภัยแทรกซ้อนและผลกระทบที่มีต่อประชาชนนักเรียนรวมไปถึงผู้นำศาสนาในเมืองชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ในเบื้องต้นมีรายงานว่าสำหรับวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการไปตามกรอบของกฎหมาย ตามประกาศเดิมไปก่อน และในระหว่างนี้นะคะ ก็จะมีการประเมินปัญหาและผลกระทบเพื่อพิจารณาว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับพี่ไชยยงค์
ครับสวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ ครับผมไชยยงค์อยู่ในสายแล้วครับ
พี่ไชยยงค์คะสรุปว่าประเทศมาเลเซียเขายังยืนยันที่จะเดินหน้า หนึ่งธันวาคมปิดทุกท่าข้ามที่ผิดกฎหมายเหมือนเดิมไหมคะ
นะยืนยันครับนะฮะกฎหมายมาเลเซียเนี่ยถ้าประกาศไปแล้วเนี่ยครับเขาคงจะไม่ยกเลิกง่ายๆครับนะครับนอกจากว่าเขาจะปิดใช้เวลาปิดกี่เดือนแล้วก็
ครับ
อยู่ที่การพูดคุยการเจรจานะครับระหว่างเรากับฝ่ายของรัฐบาลท้องถิ่นของกาลันตันนะครับว่าเราสามารถที่จะไปพูดคุยนะครับทำความเข้าใจ ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นนะครับชี้ให้เห็นถึงความเดือดร้อนในเรื่องอะไรบ้างที่ไม่เกี่ยวกับกฎหมายของมาเลเซียนะครับเพราะมาเลเซียครับเขาอ้างเหตุในการปิดท่าเรือทั้งเจ็ดท่าว่าเป็นท่าเรือที่มีการส่งยาเสพติดจากฝั่งไทยไปยังฝั่งของกาลันตันแล้วก็เป็นท่าเรือที่มีการประกอบการค้าธุรกิจเถื่อนนะครับและก็แรงงานและก็คนเถื่อนนะครับเพราะนั้นนะครับกฎหมายข้อนี้ของมาเลเซียเมื่อเข้ามาใช้ครับก็มีเหตุมีผลของเขาที่จำเป็นที่เขาเราจะต้องปฏิบัติตามครับนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องจริงๆและเราเองก็ต้องยอมรับว่าท่าเรือทั้งเจ็ดท่าอยู่ในฝั่งเรานะครับเราเองก็ละเลยทำผิดกฎหมายนะครับปล่อยให้มีคนข้ามไปข้ามมา ในช่องทางที่เป็นช่องทางธรรมชาติซึ่งตรงนี้ครับกฎหมายไทยเองก็ถือว่าเป็นการทำความผิดในเรื่องของการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองเหมือนกันแต่เราไม่ได้ใช้กฎหมายในการปฏิบัติเท่านั้นเองน้องเก่งน้องสตังค์ครับ
ครับพี่ไชยยงค์เดี๋ยวมาตั้งต้นจากตรงนี้ก่อนคือทางคุณกมลศักดิ์ ที่เป็นสสเขตห้านราธิวาสแล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายสภาเนี่ย เขาไปคุยกับผู้บัญชาการตำรวจรัฐกลันตันซึ่งก็มีรูปด้วยนะเขาไปคุยกันเสร็จแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเขาประชุมกันอย่างนี้ครับเบื้องต้นเขาจะเลื่อนเวลาเปิดด่านชายแดนใช่ไหมสตางค์
ใช่ค่ะ จากเดิมเนี่ยเวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาของมาเลเซีย ซึ่งก็คือ หกโมงเช้าของบ้านเรานะคะ ก็จะปรับมาเป็นเวลา หกนาฬิกาของมาเลเซียค่ะ ซึ่งก็ตรงกับตีห้าของประเทศไทยค่ะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งพี่ไชยยงค์ไอ้การเลื่อนเวลาเปิดด่านชายแดนเนี่ยมันจะช่วยบรรเทาผลกระทบของคนทั้งสองฝั่งได้ไหมครับ
คือหนึ่งนะครับในการพูดคุยเนี่ยครับหารือเนี่ยครับก็คือต้องการที่จะเพิ่มเวลาในการเปิดด่านอำเภอสุไหงโกลก <coughs> ให้เร็วขึ้นนะครับก็เพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบกับนักเรียนจำนวน สามร้อยถึงห้าร้อย คนนะครับที่เป็นนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกแต่ข้ามฝั่งไปเรียนหนังสืออยู่ที่เมืองรันตุปัญญังของรัฐกาลันตันนะครับซึ่งเป็นชายแดนที่ติดกันเพราะนั้นเนี่ยครับเข้าใจว่าการร่นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับคือต้องการให้นักเรียนนะครับสามารถเดินทางไปเรียนหนังสือได้ทันเพราะว่ามันจะต้องเดินทางไป ใช้ในการเข้าออกนะครับของด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอสุไหงโกลกซึ่งมันจะไกลออกไปมันจะไม่สะดวกเหมือนกับการลงเรือแล้วก็พายเรือปื๊ดเดียวขึ้นไปฝั่งโน้นแล้วนะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียนที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปเรียนหนังสือนะครับในในในรัฐในในเมืองรันตูปัญญังของรัฐกาลันตันได้ครับนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของการศึกษานะครับเป็นการแก้ในเรื่องของนักเรียนนะครับส่วน
ครับ
ในเรื่องอื่นๆนะครับก็คงจะไม่ได้ ไม่สามารถที่จะไปบรรเทาได้ครับ
มันมีอีกประเด็นหนึ่งพี่ไชยยงค์เอ่อทาง ผู้บัญชาการตำรวจรัฐกาลันตันเขาบอกอย่างนี้ว่าในส่วนนักเรียนสามร้อยคนแล้วก็ผู้นำศาสนาจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ต้องเดินทางเข้าออกทุกวันเนี่ย เขาวางแผนยังไงสตางค์
ค่ะเขาก็วางแผนที่จะเปิดที่พักชั่วคราวให้กับนักเรียนนะคะ รวมไปถึงคนที่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นผู้นำศาสนาที่จะต้องมีการเดินทางเข้าออกไทยมาเลเซียค่ะ
พี่ไชยยงค์ถ้าเกิดว่าเขาไปเปิดที่พักชั่วคราวอย่างเงี้ยเอ่อมันจะช่วยบรรเทาผลกระทบกับนักเรียนทั้งสามร้อยคนได้บ้างไหมครับ
ผมเข้าใจว่านักเรียนเหล่านี้ครับถึงจะมี ที่พักชั่วคราวนะครับนักเรียนเหล่านี้ก็น่าจะมีไม่กี่คนครับที่จะไปที่พักชั่วคราวในพื้นที่ซึ่งสถานที่ซึ่งทาง เจ้าหน้าที่ของรัฐกาลันตันจัดให้นะครับผมคิดว่าทุกคนนะครับยังใช้วิธีการเดินทางไปกลับครับโดยที่จะต้องใช้เวลาในการเดินทางมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ทันการเข้าไปการเปิดการดำเนินการเปิดโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ให้ไปสายแค่นั้นเองครับแต่หลังจากที่โรงเรียนเลิกกันนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาครับมันมีเวลาที่จะให้นักเรียนนะครับเดินทางกลับมายังพื้นที่ของสุไหงโกลกได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เรียนเต็มวันนะครับ ส่วนของ กลุ่มของผู้นำศาสนานะครับก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะทำให้ผู้ที่เข้าไปแล้วนะครับเดินทางกลับไม่ทันได้มีที่พักพิงนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาของฝั่งมาเลเซียนะครับที่ได้หารือกับตัวแทนของพรรคประชาชาตินะครับก็คือทนายเวยูแฮนะครับซึ่งพรรคประชาชาติเองเขาจำเป็นที่จะต้องให้ความสนใจในความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพรรคประชาชาติเป็นพรรคที่มีสสอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้มากกว่าพรรคอื่นๆครับนะครับเราก็จะเห็นว่าพรรคอื่นๆเนี่ยครับยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวในการเดินทางไปเพื่อที่จะหาทางออกในเรื่องนี้นะครับกับตัวแทนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐกาลันตันนอกจากพรรคประชาชาติเท่านั้นในส่วนของส่วนราชการของไทยก็เหมือนกันครับเราวันนี้นะครับในอำเภอเมือง
ครับ
ในอำเภอเมืองไม่ใช่ครับนายอำเภอสุไหงโกลกนะครับก็ทำได้แค่ออกข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับประชาชนในอำเภอสุไหงโกลกได้ทราบนะครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับนะจะไม่สามารถข้ามไปฝั่งกาลันตันโดยท่าเรือทั้งเจ็ดท่าอีกแล้วแล้วก็ให้รายละเอียดว่าถ้ายังข้ามไปครับจะต้องถูกฝ่ายมาเลเซียดำเนินการตามกฎหมาย อาจจะต้องติดคุกถึงห้าปีหรืออาจจะต้องเสียค่าปรับถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องการทำประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนแต่ไม่ได้ไปพูดคุยเจรจา กับทางฝั่งมาเลเซียเหมือนกับทางฝ่ายการเมืองที่กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ครับ ภาพที่พี่ไชยยงค์พอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับวันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยปิดท่าข้ามเจ็ดท่าแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนครับพี่ไชยยงค์ยังประเมินว่ามันจะมันจะยังมีการลักลอบข้ามไปอยู่ไหมครับ
ที่เห็นชัดเจนที่สุดนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งครับจะมีคนที่มีอาชีพในการขับเรือตกงานนะครับคนที่มีอาชีพในการขับรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับจาก จากบริเวณแม่น้ำสุไหงโกลกนะครับเพื่อเข้ามาในเขตเทศบาลซึ่งเป็นอาชีพที่ สำคัญในพื้นที่นะครับเพราะว่าทุกคนเวลาขึ้นเรือแล้วนะครับส่วนหนึ่งจะนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างเข้าเมือง สองส่วนนี้ก็จะตกงานนะครับแล้วก็คนส่วนที่สามที่ตกงานไปเลยก็คือหนึ่งครับไม่ใช่ตกงานครับแต่รายได้จะน้อยลงก็คือพ่อค้าแม่ค้าตามแนวชายแดนนะครับซึ่งจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าให้กับคนมาเลเซียที่ข้ามเข้ามาแล้วก็ซื้อสินค้ากลับไปยังฝั่งมาเลเซียครับสามส่วนนี้จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับนอกจากนั้นในส่วนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่ค้าไอ้ค้าสินค้าเถื่อนนะครับก็เข้าใจว่าจะไม่สามารถใช้ท่าข้ามในเจ็ดท่าข้ามนี้ในการขนสินค้าเถื่อนเข้าออกทั้งจากฝั่งไทยนะครับและก็จากฝั่งมาเลเซียนะครับ สินค้าเถื่อนบริเวณนี้ก็คือสินค้าจากฝั่งไทยส่งไปมาเลเซียโดยไม่เสียภาษีแล้วก็นำสินค้าจากมาเลเซียข้ามมาฝั่งไทยโดยไม่เสียภาษีครับนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับอาชีพการค้าของมีภาษีในบริเวณเจ็ดท่าข้ามนี้ครับอย่างไรเสียนะครับวันที่หนึ่งต้องยุติครับแล้วจะใช้วิธีการในการลักลอบตามเส้นทางอื่นอย่างไรก็ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งครับแต่มาเลเซียนะครับคงจับกุมตามที่เขาติดป้ายประกาศไว้แน่นอนถ้ายังมีการข้ามไปข้ามมาครับ
ครับก็กระบวนการของมาเลก็จะคล้ายๆกับของเราใช่ไหมครับพี่ไชยยงค์มีการฝากขังส่งฟ้องเหมือนที่นักร้องมาเลที่เขาโดนฝากขังอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับกระบวนการของมาเลเซียนะครับถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องตรวจคนเข้าเมืองเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับมันเป็นความผิดทางอาชญากรรมทั่วไปครับเราไม่จำเป็นและก็เขาก็ไม่ส่งให้เรานะครับถึงจะมีสัญญาการส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็จริงแต่จะไม่มีการ ส่งผู้ร้ายข้ามแดนในลักษณะของการทำผิดแบบนี้ครับเราคนไทยก็จะต้องไปถูกขึ้นศาลที่มาเลเซียและก็ติดคุกในประเทศมาเลเซียนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับข้อหาเนี่ยครับหลบหนีเข้าเมืองครับถ้าเอาจริงนะครับไม่ติดคุกห้าปีก็ต้องติดคุกไม่น้อยกว่าหกเดือนครับเพราะว่าวันนี้ในประเทศมาเลเซียครับมีคนไทยที่ลักลอบเข้าไปนะครับถูกจับกุมในข้อหาลักลอบเข้าเมืองและถูกจับกุมในข้อหาไปทำงานโดยไม่มี work permit นะครับติดคุกอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยครับแต่ละคนเนี่ยต้องติดอย่างน้อยที่สุดหกเดือนครับหลังจากครบหกเดือนแล้วก็จะถูกส่งตัวกลับมายังประเทศไทยที่แนวชายแดนนะครับเพราะนั้นนะครับ คนไทยนะครับถ้ายังทะเลอะทะล่าเข้าไปนะครับหลังจากที่มีการประกาศแล้วครับก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมาเลเซียแน่นอนครับ
ครับพี่ไชยยงค์ประเด็นสุดท้ายสำหรับไอ้เรื่องด่านชายแดนพี่ไชยยงค์สวมหมวกอยู่สองใบใบแรกคือสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็อีกใบหนึ่งคือสื่อมวลชนเอ่อ พอจะมีคำแนะนำสำหรับหน่วยงานเกี่ยวข้องหรือว่าในระดับรัฐมนตรีไหมครับว่ามันต้องควรเตรียมรับมือยังไงบ้างครับวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับ
คือหนึ่งนะครับวันนี้นะครับต้องทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับให้ทั่วถึงด้วย ว่านะครับมาเลเซียเนี่ยครับเขาประกาศใช้มาตรการนะครับที่จะจับกุมบุคคลที่จะเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามท่าเทียบเรือทั้งเจ็ดท่าแล้วนะครับแล้วก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับไปประสานงานในพื้นที่ด้วยนะครับเพื่อแก้ปัญหาที่อาจจะยังมีคนที่ไม่เข้าใจนะครับ เดินทางข้ามไปนะครับและถูกจับกุมรวมทั้งนะครับ ในการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายมาเลเซียนะครับให้เขาช่วยแจ้งให้เราทราบด้วยถ้าหากว่ามีคนของเรานะครับข้ามไปแล้วก็ถูกจับกุมนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจนะครับต้องมีการประสานงานกันนะครับ ในส่วนของ การดูแลช่วยเหลือกลุ่มคนที่ตกงานจากการปิดท่าเรือของมาเลเซียครั้งนี้นะครับก็คิดว่าทางฝ่ายอำเภอเองนะครับก็จะต้องเข้าไป ดูแลว่าจะหาช่องทางอย่างไรในการที่จะ ให้เขาเนี่ยครับสามารถที่จะไปประกอบอาชีพอื่นได้นะครับ เพราะว่า เข้าใจว่ามีคนจำนวนพอสมควรครับนะครับที่จะเดือดร้อนในเรื่องเหล่านี้ครับส่วนในเรื่องนะครับการทำความเข้าใจกับ ประเทศมาเลเซียในระดับของรัฐบาลเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่จำเป็นนะครับเพราะมาเลเซียเนี่ยครับเขาประกาศใช้กฎหมายในสิ่งที่เขาเห็นว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราคงจะไปขอร้องเขาไม่ได้ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากช่องทางในการข้ามไปข้ามมานะครับมันมีอยู่แล้วก็คือช่องทางของด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับหรือถ้าทางฝ่ายภูมิภาคอย่างเช่นสบตนะครับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ฝ่ายปกครองนะครับอย่างผู้ว่าราชการจังหวัด นราธิวาสนะครับอยากจะอำนวยความสะดวกให้คนนะครับสามารถที่จะข้าม ทางท่าข้ามเรือก็ควรจะมีการเจรจาแล้วก็ควรจะเปิดท่าข้ามเรือให้มันเหลือสักหนึ่งท่าข้ามแล้วก็ให้ท่าข้ามนี้ครับเป็นท่าข้ามที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยนะครับไปตรวจสอบหลักฐานไปทำให้มันเป็นระบบนะครับโดยประสานกับทางฝั่งมาเลเซียโดยให้ถือว่านะครับท่าข้ามท่านี้นะครับเป็นท่าข้ามช่องทางธรรมชาติที่เป็นท่าผ่อนปลนนะครับซึ่ง มันสามารถทำได้ครับอย่างประเทศไทยอะครับตามแนวชายแดนต่างๆหลายแนวชายแดนนะครับอย่างเช่นประจวบคีรีขันธ์อย่างนี้ครับมันจะมีท่าข้ามเข้าเมืองนะครับเขาเรียกว่าเป็นช่องทางในการผ่อนปลนนะครับเป็นช่องทางเล็กๆนะครับแต่มีเจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายครับมาดำเนินการตามกฎหมายนะครับในการตรวจสอบเอกสารในการข้ามไปข้ามมาแต่ไม่เคร่งครัดนะครับไม่ต้อง ใช้ในวิธีการแบบการข้ามท่าข้ามที่ ถูกต้องตามกฎหมายเช่นด่านพรมแดนต่างๆครับมันเป็นจุดผ่อนปลนได้ครับถ้าจะต้องการทำนะครับแต่ต้องทำในระหว่าง หน่วยงานของภาครัฐในพื้นที่กับหน่วยงานของภาครัฐในรัฐกาลันตันนะครับอย่างเช่นตรวจคนเข้าเมืองหรือเจ้าหน้าที่ในเมืองโกตาบารูนะครับซึ่ง อยู่ใกล้กับชายแดนไทยนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้ครับแต่จะต้องมีการหารือกันแล้วก็ให้มีความชัดเจนเพื่อช่วยเหลือให้กับ บุคคลของทั้งสองฝ่ายในการที่อำนวยความสะดวกเพราะว่าคนจากมาเลเซียเองจำนวนมากครับที่ใช้ท่าข้ามทั้งเจ็ดท่าเหล่านี้ครับก็ไม่ได้เป็นนักค้ายาเสพติดไม่ได้เป็นนักค้าของเถื่อนแต่เป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในแนวชายแดนบริเวณดังกล่าวนะครับ
อืม
การที่เราจะทำท่าข้ามผ่อนปรนนะครับเราก็สามารถที่จะสแกนได้ว่าอย่าให้มันเป็นจุดในการขนของหนีภาษีอย่าให้มีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอย่าให้เป็นเรื่องของการค้ายาเสพติดนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสองฝ่ายนะครับมาเป็นผู้ตรวจสอบตรงนี้ทำได้ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวอีกขออีกประเด็นหนึ่งพี่ไชยยงค์คือว่าทางผู้บัญชาการตำรวจรัฐกาลันตันเนี่ยเขาบอกเลยจุดประสงค์ของการปิดท่าข้ามเนี่ย เพื่อป้องกันการนำยาเสพติดเข้ามาในประเทศมาเลเซียคำถามคือว่ามันปิดเจ็ดท่าข้ามจริงเนี่ยมันจะสามารถกันยาเสพติดเข้าไปมาเลเซียได้ไหมครับ
ได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือ ป้องกัน การ การที่นักเสพของมาเลเซียนะครับเข้ามาแล้วก็ซื้อยาเสพติดจำนวนไม่กี่เม็ดนะครับข้ามไปยังฝั่งมาเลเซียท่าข้ามตรงนี้มันเป็นท่าข้ามธรรมชาติของคนที่ค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับ คนมาเลเซียเองที่ติดยาเสพติดก็จะอาศัยท่าข้ามนี้ครับข้ามมายังสุไหงโกลกแล้วก็เสพยาเสพติดหรือซื้อยาเสพติดไปคนละไม่กี่เม็ดหรอกครับข้ามไปฝั่งโน้นเมื่อหมดแล้วก็ข้ามกลับมานะครับส่วนขบวนการค้ายาเสพติดนะครับที่ทะลักเข้าประเทศมาเลเซียนะครับไม่ได้ใช้ท่าข้ามทั้งเจ็ดท่าข้ามนี้ครับตามที่ผมบอกครับมันมีท่าข้ามตั้งแต่อำเภอแว้งอำเภอสุไหงโกลกจนถึงอำเภอตากใบอะครับสองร้อยกว่าท่าข้ามครับโดยเฉพาะท่าข้ามในการส่งยาเสพติดที่สำคัญที่สุดนะครับอยู่ที่พื้นที่ของอำเภอตากใบครับไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่เจ็ดท่าข้ามที่มาเลเซียปิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ไชยยงค์คะประเด็นต่อไปค่ะพาพี่ไชยยงค์ไปคุยเรื่องที่คนร้ายใช้อาวุธซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ขณะที่ลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยในพื้นที่บ้านคอลอกาเอตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะเห็นว่าในหลวงพระราชทานน้ำหลวงอาบศพสดุดีวีรชนทหารกล้ากำหนดการเป็นยังไงบ้างคะพี่ไชยยงค์
ครับนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ น.ครับณอาคารสุวรรณากรวัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับแม่ทัพภาคที่สี่นะครับพลโท ไพศาลหนูสังนะครับก็เป็นประธานในการอัญเชิญน้ำหลวงอาบศพนะครับแก่อาสาสมัครทหารพรานเปลี่ยนสิริสุขนะครับซึ่งมีตำแหน่งเป็นพลลาดตระเวนชุดปฏิบัติการที่สี่ของกองร้อยทหารพราน สี่หนึ่งศูนย์สี่ครับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สี่สิบเอ็ดครับซึ่งเสียชีวิตในการยิงปะทะกับคนร้ายนะครับคือแนวร่วมของขบวนการ บี อาร์ เอ็น ที่บ้านคอลอบาคอลอ บ้านคอลอบาแดตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาครับนะครับก็นอกจากที่จะประทานน้ำหลวงอาบศพแล้วนะครับก็ยังมีการนะครับ วางพวงมาลานะครับในการที่จะสดุดีทหารกล้าที่เสียชีวิตในครั้งนี้นะครับนอกจากน้ำหลวงอาบศพของในหลวงนะครับก็ยังมีการ วางพวงหรีดนะครับซึ่งเป็นของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับและบุคคลต่างๆโดยเฉพาะมีทั้งของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะครับผู้บัญชาการทหารบกนะครับซึ่งไว้อาลัยในการเสียชีวิตนะครับของ ทหารพรานท่านนี้และก็ยังมีการมอบเข็มบางระจันนะครับเพื่อเป็นประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติเพราะถือว่าผู้เสียชีวิตคือวีรชนผู้กล้าในการเสียสละชีวิตเพื่อความสงบสุขของแผ่นดินภาคใต้นะครับในขณะเดียวกันครับนายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงครับผู้ช่วยเลขาธิการสบตก็เป็นตัวแทนของเลขาสบตครับนำเงินจำนวน ห้าแสน บาทไปมอบให้แก่ทายาทของผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งทุกๆศพนะครับที่มีการเสียชีวิตนะครับในการปะทะกับคนร้ายนะครับทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็จะจ่ายเงินเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับ จำนวนรายละ ห้าแสน บาทครับนอกจากนั้นนะครับศพของอาสาสมัครทหารพรานเปลี่ยนสิริสุขครับหลังจากมีทำ มีพิธีน้ำหลวงอาบศพนะครับก็จะมีการส่งกลับไปบำเพ็ญกุศลณ ภูมิลำเนาครับ พลทหารท่านนี้นะครับมีภูมิลำเนาอยู่ที่ ตำบลหนองแวงครับอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้ครับในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยังมีทหารพรานที่ไม่ใช่ทหารพรานที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดอีกจำนวนหนึ่งครับที่มาปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ซึ่งในการเสียชีวิตทุกครั้งครับก็จะมีการส่งศพไปยังภูมิลำเนายังบ้านเกิดนะครับทุกครั้งครับ
ครับพี่ไชยยงค์ถ้าเกิดพูดเรื่องอาสาสมัครทหารพรานท่านเนี้ยที่เสียชีวิตเนี่ยภูมิลำเนาอยู่ที่อีสาน ตามหลักการในการใช้กำลังในพื้นที่เนี่ย เขาไม่ได้เน้นอาสาสมัครทหารพรานที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้หรอครับ
คือหนึ่งตามที่ผมบอกหลายครั้งแล้วครับน้องเก่งน้องสตังในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาครับวันนี้เป็นพื้นที่เดียวครับที่ยังมีหน่วยทหารจากพื้นที่อื่นนะครับอาสาสมัครทหารพรานนะครับที่มาจากต่างจังหวัดนะครับที่มาจากภาคอีสานนะครับก็มาในส่วนความรับผิดชอบของ กองกำลังนะครับ จากกองทัพภาคที่สามหรือภาคที่สองครับนะครับ ในการที่ มันเป็นชุดเฉพาะกิจนะครับของทหารหรือว่าหน่วยรบพิเศษนะครับที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาครับเช่นเดียวกับทางตำรวจเองครับยังมีตำรวจตชดนะครับเป็นพลล่มจากค่ายดารารัศมีครับมาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาด้วยครับอำเภอบันนังสตาเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยมีการ ลดลงของการก่อเหตุนะครับและก็ ถูกปฏิบัติการโดยหน่วยปฏิบัติการที่มาจากนอกพื้นที่นะครับเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาครับเพราะนั้นวันนี้ครับบันนังสตาเป็นอำเภอเดียวครับที่ยังมีทหารจากกองทัพภาคอื่นและมีตำรวจจากพื้นที่อื่นเข้ามาปฏิบัติการอยู่ครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะ ประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องเล่าสภากาแฟวันนี้ มีการพูดคุยเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับเรื่องเล่าสภากาแฟวันนี้ครับถ้าพูดถึงใน ในกลุ่มของคนที่อยู่ในเมืองนะครับวันนี้สิ่งที่ยังพูดกันอยู่คือเรื่องเดิมครับเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินแพงครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีการตรวจสอบพบว่าครับในเดือนธันวาคมนะครับการจองตั๋วเครื่องบินนะครับราคาตั๋วเครื่องบินแพงมากนะครับและก็ไม่ได้แพงเฉพาะในพื้นที่ของสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ครับแต่ปรากฏว่าราคาตั๋วเครื่องบินที่จะเดินทางเข้าไปกรุงเทพนะครับ ทั้งจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีการปรับขึ้นราคาหมดเลยครับนะเพราะว่าเดือนหน้านะครับเข้าใจว่าจะเป็นเดือนที่มีผู้เดินทางค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากเป็นเดือนที่กำลังจะใกล้สิ้นปีนะครับก็เลยทำให้ค่าตั๋วเครื่องบินแพง ก็เลยมีการพูดคุยกันในหมู่ของคนนักเดินทางหมู่ของนักธุรกิจนะครับโดยเฉพาะเขาต้องการสะท้อนไปยังรัฐบาลนะครับต้องการสะท้อนไปยัง หน่วยงานเอกชนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยนะครับเช่นหอการค้าจังหวัดต่างๆนะครับสภาอุตสาหกรรมนะครับเขาอยากจะให้ออกมาทำเรื่องนี้นะครับให้เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความเดือดร้อนไปสู่รัฐบาลและอยากให้รัฐบาลออกมาพูดในเรื่องประเด็นค่าตั๋วเครื่องบินแพงให้ชัดเจนครับเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับหน่วยงานที่รับผิดชอบรัฐมนตรีที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคมนาคมหรือรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาครับไม่เคยหยิบประเด็นความเดือดร้อนของผู้เดินทางนะครับที่เขาต้องซื้อตั๋วเครื่องบินในราคาแพงนะครับออกมาพูดว่าจะหาทางแก้ไขอย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่คนในพื้นที่ของภาคใต้ซึ่งมันเป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองธุรกิจนะครับเขาพูดกันในสภากาแฟอยากจะให้รัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ มองเห็นประเด็นความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพราะว่านะครับวันนี้รัฐบาลพูดถึงเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจพูดถึงเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ปัจจัยหลักทั้งเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องการท่องเที่ยวครับมันเกี่ยวกับการเดินทางมันเกี่ยวกับ ตั๋วเครื่องบินนะครับเครื่องบินตั๋วแพงไม่ว่าครับเที่ยวบินก็ยังน้อยอยู่เหมือนเดิมประเด็นนี้ถามว่า กระทรวงคมนาคมนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งรัฐบาลนะครับจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับนะครับนี่คือเรื่องที่หารือที่พูดกันในสภากาแฟครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
อืม ครับเบื้องต้นพอผมไปเช็คข่าวดูครับพี่ไชยยงค์กระทรวงคมนาคมเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะคุยกับหกสายการบินเพิ่มเที่ยวบินอีกสองร้อยสี่สิบเจ็ดเที่ยวแต่ว่าประเด็นของเรื่องตอนนี้พี่ไชยยงค์ไอ้กรอบเพดานมันประมาณ เจ็ดพัน บาทใช่ไหมครับตั๋วเครื่องบินเนี่ยตอนนี้พี่ไชยยงค์ประเมินว่า ช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะมันจะไปชนเพดานเลยไหมครับ
ผมคิดว่ามีโอกาสชนเพดานครับในช่วงปีใหม่โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเดินทางอย่างเร่งด่วนครับ ปีที่แล้วผมเคยซื้อนะครับจากกรุงเทพไปหาดใหญ่
ครับ
เจ็ดพัน บาทครับเพราะว่าผมมีผมรีบร้อนมากที่จะต้องกลับไปหาดใหญ่ผมซื้อมาแล้วครับ
โอ้ ครับ
เจ็ดพัน บาทเนี่ยครับนะครับเป็นของโลคอสครับนะครับ
โอ้โหพี่ไชยยงค์นี้ก็จ่ายเต็มไปแล้ว เจ็ดพัน บาทนะครับ
ใจถึงค่ะ
เรียบร้อย อ่ะพี่
เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าช่วงปีปีใหม่เนี่ยสุดท้ายท้ายที่สุดตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะราคาถึง
ครับ
เจ็ดพัน เพดานแม็กเลยไหม หรือว่าในส่วนของกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยครับพี่ไชยยงค์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ค่ะจบจากสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะ